มันมาก่อนสองมันก็กินข้าวทีหลัง นะ
แพ้แล้วมึงออกไปเลยนะไอ้สองต่อเข้าไป
เอา
ไปกินมัน
แฟนคลับเขาบอกว่า
ต่อเลย
ทำไมไม่เล่นแบบแพ้ออก
เออ
เอาแล้วถ้าคนเก่งมันก็เล่นอยู่คนเดียวดิใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เว้ย
<laughs>
มัน มึงต้องการอะไรไอ้เหี้ย
เออ
คนเก่งมันก็ได้เล่นอยู่คนเดียวดิ
มึงแพ้นะไอ้สอง
อะไรวะ
อ้าวมึงเดินยิ้มก็แพ้ดิสอง
โหมึงเดินเบาๆดิ
ไหนมาว่ะ
เดี๋ยวมึงก็เก่าแล้ว
มวลยาอะไรเกลื่อนโต๊ะไปหมด
อ้าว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 มึงเอา มึงกล้าเดินนะไอ้สอง
อ้าวกูเดินน่ะทำไมวะ
เฮ้ย โหคือเขิมแล้วเว้ยเฮ้ย โหนั่นลงปุ๊บทำคือเขิม
ปึ๊บ มันกินว่ะ ปึ๊บแล้วมันกินนี่เราเดินมันก็เล่นสองเรา
แล้วเดินตัวแดงนั้นไปเป็นไร
ไม่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่เนี่ยนะตัวข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยเหรอ ตัวเนี้ย เดี๋ยวมานี่ไง
ออกมานั้นก็ดีดิ
ไม่ได้ดิมันติดตัวนี้ มันติดอยู่นะไอ้บง มันติดอยู่นะ เออ แล้วเวลาเราขยับนี่มาสองก่อน
ก็เดินตัวอื่นก่อนไปก่อน
อะ
ไปเลย
เขาก็นอน
ที่อะไรของมึงวะ
<laughs> ไปเลย
ไปผมก็ไป
อย่าไปสนใจ เอาตัวนี้ขึ้นไป ไม่เอาดิ
เฮ้ย
อันนี้ขึ้นมา ยั่วดิ
เฮ้ยมานี่มันมานี่ไม่ยั่วแล้วต่อมันเลยไม่มีทาง
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มานั้นก็ดีดิ
มันไม่มีทางเลือกแล้วไอ้บงไม่มีทางเลือกแล้วเหี้ย
เอาแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ท่าน
มาแล้วอ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
ไปเข้าฮอตก่อนนะ อย่างนี้เราก็ฮอตได้แล้วต่อไปลงนี่เลยมันเดินไหนวะ
อ้าว แล้วต่อไปลงนั่นพี่เขาฮอตได้อะ
เฮ้ยมัน
เนี่ย
ก็เอาตัวนี้ไปไง
แล้วแต่มาเลย
ต่อปุ๊บ ขึ้นไปโดนตามมา
ไม่แล้วพี่ไม่เดินตัวแดงนี่ไปเป็นไร
ปุ๊บ เดี๋ยวมันนี่เหรอ
เออ
แล้วมันก็เข้าอย่างนี้
ก็หนีดิ
หนีแล้วมันก็เข้ากินแล้วก็หนีอีกนะ
เออ
เอา
นั่นแหละถูกแล้ว
มานี่แล้วถ้ามาเดินนี่แล้วมาเดินไหนต่อวะ
ไม่ต้องไปสนใจมาเขา
เฮ้ยไม่สนเหี้ยแล้วมึงเดินนี่มันเดินนี่แล้วมึงเดินไหน
ต่อ
ต่อมันก็แดกกูมานี่เลย
นะ
ก็ตัวนี้มึงอยู่นี่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออเราก็เดินนี่ดิ
มันก็โดนมันก็เอาสองเราดิ
โอ้เดี๋ยวจะทีสิพ่อ
ของก็ดีดิ
มันดีหมดเลยของมึง
เอากลางล่ะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้เลยเนี่ยไปเข้าฮอตก่อน
เอาแค่นั้นน่ะ
มาขวางนี่
เออ
มาขวางนี่มาขวางนี่ที่เดินไหนวะ ไปนี่ก่อนดิ
ไม่ใช่เดินนี่ก่อน
เออ
หมอ
ไป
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 มึงไปเลยมึงไป
ไป
สองตัว
มึงไปเลยมึงไป
สองตัว
มึงไปมึงไปเลยสองตัว
บอกมึงฟรีนะไอตัวนั้น
แดกมึงแน่ๆนะหนึ่งหนัง
ขึ้นมาก่อน เออ
มันขึ้นไป
เข้าไป
เข้าไปเข้าไป
อย่าเดินตรงนะอย่าเดินตรงอย่าเดินมาฝั่งนี้นะมันโดนสอง
ไหน
ไหนวะ
อย่าเดินมานี่มันจะโดนสอง
เฮ้ยสองเสืออะไร
พี่ต้องเข้ามุมไป
ก็มั่วไปเรื่อย แค่ไม่เห็นเลย
เข้ามุมถ้านี่เขาแย่นี่เลย
มันก็กินลงนี่
เออ
บ้าไง
ไอ้เนื้อมันยอก
เอ้ยหยอกนะ
มันคิดว่าเราไม่รู้
ไปก็ฮอต
มันคิดว่าเราไม่รู้
ไปก็ฮอต
ฮอตไม่ได้เขาต้ม
กูจะกินมึงแล้วนะ
เอาฝาแดงใส่หน่อย ไอ้ฝาเขียว
โทษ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  มึงเติมให้กูหน่อยดิมึงเติมให้หน่อยด้วย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเออ
กูกินแน่ตัวเนี้ยมึงมีหวานกรอบอะ
ไม่ใช่ก็เดินไปนี่ก่อนแล้วพอเขาจะกินแล้วดู
ข้าวต้ม
ต้มฮอต
ต้มหอมก็ป่วยอะไร
ฮะ
แล้วก็เดินไปดิฮอตออกมา
งดมาตัวนี้ฟรีนะ กูกินมึงแน่
ตาใครเดิน
มันเดินหลบได้
เดิน
เออ
ใส่ฝาให้หน่อยไม่ต้อง
เอาแล้วไม่จับกินเลยอะ
ต้มเลย ต้ม
อ้าวเฮียไม่ได้ดูว่ะ
อะไรของพี่แล้วไม่จับกินตัวกลางไปเลย
ไอ้บงไม่เห็นมั้ง ก็กูไม่เห็นน่ะกูลืม
อ้าวเขาจับกินอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วไม่เห็นตัวนี้
กินฮอตมันเลย
มึงกินไหนกู มึงกล้ากินกูเลย
2-1 แล้วตัวนั้นก็ใกล้ฮอตแล้ว
โอ้อย่าออกนะ
อย่าออกมานะ
ไม่ออกมาสุดนี่เอามึงก็ออกไปดิ
ออกมาแค่ตานี้
อันนี้ฮอตใช่ไหมเติมดิเติมดิเติมดิ
ฮอตฮอตฮอตเติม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 ให้เติมหน่อยวะไอ้ที่ตาในผ้าไปบง
โอ้ยเมื่อ
กินฮอต
กี้ชนะแล้ว
ก็ถอยไปนู่นแหละ
มึงถอยไป
ถอยมาตานี้
มันเสมอเนี่ย
เข้ามาเนี่ย
มาตานี้
กินมึงเลยนะ
พอเสมอ
เสมอแล้ว
ยัง
ผมจอยชนะ
ยัง ก็รูดเล่นอยู่เลยเนี่ย
มานี่
มานี่เอา จะเดินไปไหนต่อไป
เดินนี่ออกแล้ว
เดี๋ยวแล้วไงบง
ออก
มันก็เฮียแหละมาชนะไม่เอา
ไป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 
ไปเลย ไป
ไปเลย
เอานี่แหละ
อันนี้
ดูนี่มันจะกล้ากินกูไหม
ต้มฮอตต้มฮอต
ได้อยู่แล้วล่ะโอม อ่อนเหลือเกิน
เสีย เอาละเอาไปลง
อันนี้กระดานแรกใช่ไหมเนี่ย
กระดานแรก
โอ้มาก็แพ้เลย
ว่าแล้วทำไมเลย
สองชนะเลย
เออ
1-4
สองเก่งนะเนี่ย
เท่าไหร่
1-4
1-4 มาไอ้น้องมึงมากินมันไม่ได้
โอ้ตองไข่แจกจนได้
ลืมเลยว่ะ
เฮ้ยไม่
มาชนะไม่เอา
มา
ไป
ไปให้เขาต้มฮอต
ฮัลโหล
เขากินแน่
ไป
มึงก็ขยันเหยียบตีนกูได้สัตว์
เห็นไหมก็หาแต่เรื่อง
เหี้ย
เอากินเข้าไปไอ้น้อง
ทำงานเลย
กินมึงอีก
รับไป
ที่ไหนวะ
อย่าขึ้นไปตัวนี้นะ
นี่จะขึ้นนี่
เออ เดี๋ยวถ้าว่าขึ้นตัวนี้ไปโดนเหวี่ยงสองตกนู่น
ขึ้นไหนวะ ขึ้นไหนวะไอ้น้อง
ไอ้น้ำไม่เห็นบอกเลย
เอาละ เอาละ
เอาละอ่อนเหลือเกิน
อย่ามานี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้า
ฮะ
ถ้ามานี่นะไอ้นี่เข้าฮอตเลยนะ
ทำไมตรงนี้เติมมาตามนี้
แต่ไอ้นี่มันเข้าฮอตนะ
ตอนนี้ก็ไปเข้าตอนนี้ก็เข้า
นั่นแหละก็คิดเราทำ
เติมโน่น
แต่มันจะเสมอ
เฮ้ยออกนี่เลยยังไงมันต้องเดิน
เฮ้ยออกอะไรนี่ก็กินเขากินสอง
เอาเฮียกูแดกสอง กูแดกสอง
อ้าวอะไรวะ
ไอ้เฮียแดกนี่ไง
เดินนี่ก็เดินสองเลย
พี่จับทำไมเนี่ยให้อภัยนะ
มึงเริ่มแล้วมึงเริ่มแล้ว
สมอง จะมาเดินให้กินฟรีๆดีนะวันนี้ใจดี
มานี่นี่ มานี่ เดินบ้าบออะไร
ตายละมึง
ใจดีเฉยๆเนี่ย
ไป
เห็นว่าโดนไปเยอะ
มา มึงมาไอ้สอง
ไป
มึงมาเอาแล้วตียังไงวะ
ฟรียังไงวะ
กินเข้าไป
เนี่ยก็กินไปเลย
กูกินมึงแน่
เดี๋ยว
ก็บอกว่าเสียฟรี
อ้าวไม่เสียฟรีก็แย่นี่เอาแล้วก็เดินไปเข้าฮอตนะไม่ได้
มันไม่มีตาเดินไหมล่ะ
ตียังไงวะ
ไม่เขาไม่มีแต่เดิน
ฮะ
มันไม่มีตาเดิน
ก็นี่ไง
เดินต้องเดินตานี้เดินนู้นมันก็แดกนี่เลย
ก็นี่ไงก็เดินมาที่ก่อนแล้วแต่มึงเนี่ยตาของพวกมึงเนี่ย
ไปเดินไป
พอเราเดินนี่
เนี่ยตาของพวกมึงเนี่ยมึงก็พูดมาได้ไม่มี
ก็เสียฟรีอยู่ดี เห็นป่ะบอกไม่มีตาเดิน
ไป
ไม่ฟรีเอาตัวนี้สองตัวนี้เข้าฮอตเมื่อกี้ไม่เอา
เอ้ยไม่ต้องมึง มากูกินสองไปเลยกูจะแดกตัวนู้นตัวนี้กูไม่สน
บอกก็บอกแล้วบอกก็แล้วว่าเสียฟรี
มา กินมันเข้าไป
มัน จะฟรีตรงไหน
ให้ฟรีตัวเดียวแล้วเอาสองตัวนี้เข้า
เย็น
แล้วตัวนี้กูกินไม่ได้เรื่องไงมันเป็นอะไร
พี่ต๋องอย่าเธอไปมากมันบางกล้อง
บอกก็แล้วว่าเสียฟรี
5-1
โอ้ยเหนื่อยว่ะเล่นแล้วไม่พวกมึงไม่คิดจะเอาจริงเอาจังกันเลยวะ
แพ้อยู่นะ ไม่นับของไอ้ต้า
เสมอ ไม่กูเล่นจริงจังอะนะ
เอาโอเคงั้นไม่นับอันนี้อันนึงหนึ่งเข้าแล้วนะ
กูจริงจังนะ นะ
หนึ่งเข้าแล้ว
หนึ่งเข้าแล้ว
ของพี่อ่ะของพี่
กิน สามโชว์ดีไหมวะ นี่ไง
ฮะ
เอาสามโชว์นะ
มันแล้วแต่พี่มากพี่ ถามก็ดีทำลายเกมไป
เปิดนี่ได้
ไม่เอาก็ได้วะ ไม่เอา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 
ไม่เอาเรากินแม่งเลย
เอาเว้ยไม่เอาเว้ย
กินยังไงวะ
เอา
ไป
ไม่รู้ว่านรงค์อยู่เปล่า
มึงกล้าต่อกูเหรอ
ต่อ
มานี้ชนะอีกแล้ว เชื่อนะอ้าวไอ้ข้าวฮอตมึงกล้าต่อกูเองนะไอ้จอง
มันเป็นไรวะ เขาขึ้นมานี่เขาจะทำอะไรวะ
แตกตีดิ
เมื่อกี้ใครแพ้
แตกฟรีไม่เดินนี่มันแตกฟรียังไงวะ
ไม่คุณเขาเล่นไปสองกระดานแล้วคุณจะมาถามหากระดานไหน
มันกระดานลูกที่สองไง
เนี่ยเดินมาเนี่ย
กระดานที่สองของใคร
ไม่เดินนี่ก่อน
ได้สองอะ
ไม่แล้วเดินนี่เป็นไร
กระดานที่สองเขานี่เขาเสมอกันอยู่ 1-1
เดินนี่เป็นไร
กิน
กินตอนไหนกินแล้วก็อุดไม่ได้
แล้วเรากินยังไงต่อ
เขาเดินไหนก่อนนะ
เอาผมเอา
เขาเดินไหนก่อนนะ
มันไส้วะ
หมันใจ
กินแล้วมันอุด
เนี่ยเขากินแล้วอุดแล้วเขาเดินไหน แล้วมันเป็นไร
เอาเลย
แล้วมันเป็นไร แล้วมันเป็นอะไร
เอานะมีทางเลือกเว้ยกินอุดไป
อุดดิ
กินมัน
เนี่ยพี่เดินออกไปนู่นมันเป็นไร
เออ
เราเอาสามก่อนเฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยติดกิน
มันแดกเราไปนงนี่ ถ้าเราโยนนี่มันกินนู่น
เอาดิ เนี่ยเขามีการช่วยเลยไม่ไปต่อเลย
ไม่ได้แล้วเหี้ยไปงี้ก่อนไปงี้ก่อน
ไปต่อหลังเลย
ไป ไปต่อหลังเลย อะไรเอามือทีละมือ
เอาสอบ
เหี้ยไม่ได้ละ
เขาจะมาต่อพี่แล้ว
มันจะต่อ ไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อกี้
อย่าเพิ่งเปิดดีกว่า
ไม่เปิดแล้วจะทำไงอ่ะ
เปิดไปเลยก็เปิดไปต่อ
ไปต่อไปพอสองตัวไป
เออไปเอาเลย
ไม่ต่อ
มึงเข้าไปคนเดียวเหรอ
เขาก็จะมาต่อเหมือนกัน
ไปเฮ้ยต่อทำไมกูไปเข้าฮอตดื้อๆเลย
เขาก็ต่อไปเนี่ย
เข้าฮอตเลยอำนาจจริงมึงเข้า
มาจ่อกันมาจ่อกัน มาจ่อกันตัวนึง
ไป
ถ้าเรากินมันมันกินเราเรากินคืนอยู่ดี นี่ไง
เรากิน
ไอ้ฝาเอามึงลองกินดิมึงลองกิน
เฮ้ย เรากินฝั่งนู้น
เอาเราจะให้กินทำไมอะพี่
แล้วกินตัวนี้
เราก็กินตัวนี้ตัวหนึ่งไง
กินคนละตัว
เออคนละตัวพอละ
มันจะหนีไปเลยวะ
ไม่เราหนีเลยไม่ได้เหรอ
เอาหนีไปอ่ะ
หนีไปเลย
ไปเข้าฮอตพี่
เพราะเราเยอะกว่า
ไป
เอาทำไมเอาตัวนั้นไป
มึงไม่บอกกูแล้วตัวไหน
เข้ากินเลย
เข้าไม่ได้
ไม่ได้เข้าตอนนี้ก่อน
เข้าตัวนี้เข้าตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน นี่ไงเข้ากินได้
ทำไมไม่เอาตัวนี้วะ
เฮ้ยใส่ฝาให้แล้วนะ
ดีแล้ว
ใส่ให้
อุ้ยมาแล้วหมูมาแล้ว
เขาเห็นนะดิ เขาเห็นหมูอ่ะ
เหรอ
มาเหมือนจะชนะกันนะ เราต้องช่วยดิ
เฮ้ย ถ้าบังคับปุ๊บมันต้องเข้ากินถูกไหมวะ
บังคับยังไงวะ
เดี๋ยวนะ
ไม่เชื่อผมบังคับปุ๊บเราดันไปเราเวียงสามมันก็ลงหน้าฮอตมันอยู่ดีนี่ไงสมมติเรามานี่ใช่ไหมมันเข้าเราดันมันกินนี่เราเวียงนี่
สวยวะดิ สวยแล้ว มานี่มานั่น เฮ้ยพี่ไปไหนเอา
ไปยังไง
แต่มันก็
อะไรไปไหน
พี่เอาอะไรไปไหน
พี่เอาอะไรไปนี่
พี่เอาอะไรไป
ไม่ใช่พูดถึงว่าเขาเนี้ยเขาจะมา
นี่เหรอมันนี้
เออ
อ๋อชี้อยู่ตรงนี้
เออ
เพราะว่ายังไงมันต้องเข้ามามันต้องเข้าตรงนี้ไง
ไปเข้าฮอตไป
เอาเหรอ
เกะกะ
นี่เหรออ้าว
แม่โอ้โหแล้วจะเอา
เข้าเลย
ตัวนั้นแล้วตัวนั้นพี่
ไม่เข้าเลยอ่ะ
เอาไว้ทำอะไรน่ะ
ยัง
เหมือนเข้ากินเลย
รอก่อน
เขาจะเด็กจ้องเด็กสามพี่อยู่
มันตรงไหนวะ
ไม่รู้
มันกินเราไม่น่าหรอกสามอ่ะ
โอ้เมื่อกี้เขากินไปเลยชนะไปแล้ว
มันก็ไม่กินล่ะ มึงก็กินดิ
เดี๋ยว
อันนี้มันเข้าไม่ได้เลย
เข้าไป
ทำไมเข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรอ่ะ
ทำไมเข้าไม่ได้วะ
ไม่เป็นไร
โดนสามมาเลย
ไม่เป็นไร เข้ากินแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวโกะ
เข้ากินนี่แล้วทำไมวะ มันตกหน้าบ้านเรา
เออเหี้ยแล้วกูเวียงไม่ได้นี่วะ
ลองเนี่ย
เฮ้ยงั้นเรากินสองนะ
เดี๋ยว
ไม่กำไรก่อนเนี่ยเอากำไรไปก่อน
เอาเหี้ยแล้วไอ้เวรเอ้ย
อ้าวเขาบอกอะไร
ก็ผมไปเข้ากินไก่ดีจ้ะ
เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกให้ใจเย็นเป็นอะไรนี่แหละไอ้สำคัญ
ไม่แล้วแต่พวกมึงเลยแต่
โอ้
มึงตั้งใจเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปต่อดิ
เอาวาง
เอาวางมึงกินเลยมึงกินเลย
ทำไมจะต้องกินอ่ะไม่กินเลย
ไม่กินเลยเอาละ
แล้วพี่จะออกทำไมล่ะไม่เอาตัวนี้ไปอ่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเดินแล้วเนี่ย
เสียเวลา
เดี๋ยว
นี่ละ
ต้มไปต้มทิ้งก็จบได้ตัวนั้นน่ะ
กูจะไปต้มยังไงล่ะ
ไม่ใช่จะมาออกยังไง
ต้มไม่ได้เพราะมันนี่มันแย่นี่มันก็กินเหมือนเดิม
แล้วก็เดินตัวนี้ไงเขามีสิทธิ์เดินแค่ฮอต
นี่น่าพลาดเลยใจเย็น พี่ตองไม่พลาดเลยนะ
พี่
นี่แหละ
เมื่อกี้พี่ก็ว่า
มีตัวอื่นเดินเยอะแยะ
มันต้องเข้ากินเนี่ยถึงแล้ว
ไปต้ม
น้ำเลี้ยงกูต้มยังไงอ่ะมึงเดินมาให้ต้มดิ
ตาเดียว
มันกักกักกักอยู่เงี้ย
ไม่มานี่เลย
มานี่แล้วให้มันกิน ต้องให้มันกิน
เห็นดิ
มึงกินเลย
กินไม่ได้
มึงกินเลย
ที่พูดเลย
มันไม่อุดมันให้กินเลยมันเดินเข้าฮอต
อันนี้มันไม่มันเสร็จแล้ว เรียบร้อยมึง อันนี้ละมึง
มาหาเขามา
ไม่กินนะ
อ้าว
ฮะ
มา
ทำไมไม่กิน
มา
ฮะเต๋า
กูกินฮอตมึงแล้วนะ
กินก็แพ้อยู่ดี
ฮะกินดิ
ทำไมมันก็ ไหวแล้ว
เออไม่ไหวแล้ว
เอากิน
เอา
เอา
หยิบเด็ดโทรศัพท์
เอากล้องเอาไว้
แหละไปเถอะ
เอาไปมึงกินเลย
เอากล้องเอาไว้ กล้องไม่มีคอนเทนต์
อุดไว้
กินเลย กินเลย
กินไม่ได้
ไป
มัน กินเลย
กินมันก็รับนี่สองเลย
นี่ดิ
กินนี่เหรอ
เออ
แล้วถ้ามันเข้านี่แล้วมึงให้กูเดินไหนบอก
พี่ฮอตสอง
ได้ มึงเล่นให้มันดูดีกูได้หมดแหละ อ้าวกินไปไปเข้าฮอต ไปฝายหน่อยไป
เดินไหน
เดินไหนอ่ะ มันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก